สวัสดีครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจยากมาก เกี่ยวกับลู่วิ่ง เพราะผมก็เอ่อมองมาหลายตัวมองมาหลายรุ่น กว่าจะตัดสินใจได้ เพื่อสุขภาพของตัวเอง สุดท้ายแล้วผมซื้อลู่วิ่ง ตัวแรกในชีวิต ในวัยที่ สี่สิบแปด ปี ต้องยกให้เขาเลยครับ ซีรัน วันแรกที่ได้สัมผัสรู้ถึงเลยว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ ขอบคุณครับ ซีรัน ที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยน